บ่ผู้สาวคนงาม กับการเดินย่ำในเมืองใหญ่ไกลบ้านเฮา แต่ละวันมีงานบงการอยู่บ่เซา คิดอยากมีหมู่เว้า ยามเหนื่อยบ้างไหม เบอร์โทรอ้ายในมือถือน้อง บ่จำเป็นต้องโทรแต่เรื่องงานก็ได้ หมดมื้อหมดเว็นมือถืออ้ายเงียบเป็นตาหน่าย สิดีใจหลายหากน้องให้เกียรติโชว์เบอร์ โอ้ย ผู้สาวเอ๋ย โอ้ ผู้สาวเอ๋
ติดป้าไหม
ย โทรหาอ้ายกะไดเด้อ โทรหาอ้ายกะไดเด้อ วันวันต้องเจอกับความเหงา หรือมีเรื่องราวอยากเว้าจา โทรหาอ้ายได้เสมอ